ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปรัชญา ชายหนุ่มที่มีจิตใจกล้าหาญแต่ก็ชอบความสันโดษ เขาเพิ่งกลับมาจากการเดินทางยาวนาน เพื่อหาที่พักผ่อนแต่หมู่บ้านที่เขาเติบโตมากลับไม่เหมือนเดิม หมู่บ้านที่เคยสงบสุขกลับเต็มไปด้วยความลึกลับมีข่าวลือเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในคืนที่ไม่มีพระจันทร์และผู้คนในหมู่บ้านไม่กล้าออกจากบ้านหลังตะวันตกดิน ปรัชญาไม่เชื่อในข่าวลือนี้ แต่คืนแรกที่เขาอยู่ในหมู่บ้าน เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามลมจากทิศทางของป่าที่อยู่ข้างหมู่บ้านเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงธรรมชาติ แต่มันฟังดูเหมือนเสียงของคนที่กำลังเรียกเขา ปรัชญา มาหาข้า ปรัชญารู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แทรกเข้ามาในร่างกาย แต่เขาก็พยายามหักห้ามใจไม่ให้เดินตามเสียงนั้นทว่าความสงสัยกลับทำให้เขาไม่สามารถข่มตาหลับได้เขาเริ่มสงสัยว่าเสียงนั้นคืออะไร และมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในป่าลึกนั้น เช้าวันต่อมาปรัชญาได้ยินชาวบ้านพูดถึงเหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งที่หายตัวไปในคืนที่ไม่มีพระจันทร์ชาวบ้านเชื่อว่าป่านั้นมีวิญญาณที่ติดอยู่และไม่สามารถหลุดพ้นไปได้พวกเขาเชื่อว่าผู้ที่ถูกเรียกเข้าไปในป่าจะไม่มีวันกลับมา แต่ปรัชญาก็ไม่ใช่คนที่เชื่อในสิ่งเหล่านี้ง่ายๆ เขาตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับเสียงกระซิบที่เขาได้ยินเขาเตรียมตัวและออกเดินทางเข้าไปในป่าในคืนนั้น ขณะที่ท้องฟ้าไร้แสงจันทร์และหมู่บ้านเงียบงันเหมือนต้องการซ่อนความลับบางอย่าง หลังจากที่ปรัชญาได้ยินเสียงกระซิบลึกลับในคืนแรก เขาตัดสินใจออกเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อค้นหาความจริงแม้ว่า เขาจะได้รับคำเตือนจากชาวบ้านให้ระวังแต่ความสงสัยในใจของเขาทำให้เขาไม่อาจหยุดยั้งการค้นหาได้ ค่ำคืนนั้นปรัชญาเดินลึกเข้าไปในป่าทุกย่างก้าวของ เขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดต้นไม้สูงล้อมรอบเขาไว้ราวกับต้องการจะกักขังเขาไว้ในที่แห่งนี้บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทราวกับว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในป่า แต่เมื่อปรัชญาเดินไปได้สักพักเสียงกระซิบกลับมาดังอีกครั้งคราวนี้ มันชัดเจนยิ่งขึ้นเหมือนมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ มาหาข้า ปรัชญา เสียงนั้นเหมือนลอยมาตามลมจากที่ไกลๆปรัชญามองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบใครเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกเข้ามาในกระดูกความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเฝ้ามองเขาจากที่ไหนสักแห่ง ขณะที่เขายังคงเดินต่อไปปรัชญาเห็นแสงริบหรี่จากระยะไกลมันเป็นแสงเล็กๆที่ส่องผ่านหมอกบางๆที่ลอยปกคลุมพื้นป่าปรัชญารู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังดึงดูดเขาไปยังที่แห่งนั้น เมื่อเขาเดินไปถึงแหล่งที่มาของแสง เขาพบว่ามันมาจากกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งที่ซ่อนอยู่ลึกในป่ากระท่อมนั้นดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานแต่ยังคงมีแสงไฟเล็กๆส่องผ่านหน้าต่างออกมา ปรัชญาลังเลที่จะเข้าไปเขารู้สึกได้ถึงความลึกลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในกระท่อมนี้ แต่ความสงสัยในใจทำให้เขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจ เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไปในกระท่อมภายในเงียบงันและมืดมนมีเพียงแสงจากโคมไฟเล็กๆที่ตั้งอยู่บนโต๊ะไม้เก่า เขาเห็นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งวางอยู่ตรงกลางโต๊ะข้างๆกัน มีแผนที่ของป่าที่ดูเก่าและถูกใช้บ่อย ปรัชญาหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาและเมื่อเขาเปิดอ่านเขาพบว่ามันเป็นบันทึกของคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่บันทึกเล่าว่าคนผู้นั้นได้ค้นพบความลับบางอย่างในป่าแห่งนี้ความลับที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ยังคงติดค้างอยู่ในป่า ปรัชญาหยิบสมุดบันทึกเก่าที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาและเปิดอ่านอย่างระมัดระวังหน้าแรกๆของสมุดบันทึกเล่าถึงชายคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในกระท่อมนี้ชายคนนี้เป็นนักสำรวจที่มีความเชื่อว่าป่าแห่งนี้ซ่อนความลับบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลธรรมดา ข้อความในบันทึกกล่าวถึงการสำรวจลึกลับในป่าและการพบเจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาด เสียงกระซิบในยามค่ำคืนเงาร่างที่ปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอกและความรู้สึกว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์คอยติดตามเขาชายคนนั้นพยายามค้นหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพบแต่สิ่งที่เขาค้นพบกลับทำให้เขาหวาดกลัวมากกว่าที่จะให้คำตอบ ปรัชญาอ่านต่อไปจนถึงหน้าที่บันทึกถึงคืนหนึ่งที่ชายคนนั้นได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาเหมือนกับที่ปรัชญาเคยได้ยินเมื่อคืนก่อนชายคนนั้นเล่าถึงความกลัวที่มากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นและในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะหยุดการค้นหาและพยายามหลบหนีออกจากป่า แต่บันทึกจบลงอย่างกระทันหันข้อความสุดท้ายเป็นเพียงการเขียนที่ไม่สมบูรณ์เหมือนกับว่าชายคนนั้นถูกขัดจังหวะขณะเขียนคำสุดท้ายไม่มีการบอกว่าชายคนนั้นได้ออกจากป่าหรือเกิดอะไรขึ้นกับเขา ปรัชญารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านมาจากข้างนอกเขาหันกลับไปมองหน้าต่างของกระท่อมและเห็นเงาร่างบางอย่างยืนอยู่ด้านนอก เงานั้นไม่ขยับและยืนเงียบอยู่ท่ามกลางหมอกที่หนาทึบปรัชญารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นทุกขณะแต่เขาตัดสินใจลุกขึ้นและเดินออกไปเผชิญหน้ากับเงานั้น เมื่อเขาออกไปด้านนอกเงาร่างนั้นค่อยๆจางหายไปในหมอกเหลือเพียงความเงียบงันและเสียงลมพัดเบาๆปรัชญาเริ่มรู้สึกว่าตนเองเข้าใกล้ความลับของป่าแห่งนี้มากขึ้นทุกทีแต่ก็รู้ดีว่าความลับนี้อาจมีอันตรายซ่อนอยู่ หลังจากที่เงาร่างลึกลับจางหายไปในหมอกปรัชญายังคงยืนอยู่หน้ากระท่อมเก่าความเงียบสงัดที่ปกคลุมรอบตัวทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเขาเริ่มสงสัยว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้คืออะไรและทำไมเงาลึกลับเหล่านั้นจึงดูเหมือนคอยติดตามเขาอยู่ตลอดเวลา เขากลับเข้ามาในกระท่อมและพยายามค้นหาคำตอบเพิ่มเติมจากสมุดบันทึกที่เขาเพิ่งพบขณะที่เขาพลิกหน้าต่อไปเขาพบภาพวาดมือของนักสำรวจคนหนึ่งที่เล่าเรื่องของวิญญาณเฝ้าป่า ซึ่งเป็นวิญญาณของผู้คนที่ตายไปแล้วและยังคงติดค้างอยู่ในป่าพวกเขาไม่สามารถหลุดพ้นได้เพราะพลังบางอย่างกำลังยึดพวกเขาไว้ ข้อความในสมุดบันทึกบอกถึงพิธีกรรมที่นักสำรวจเคยพยายามทำเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นแต่พิธีกรรมกลับไม่สำเร็จและนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้วิญญาณยังคงติดค้างอยู่ในป่า ปรัชญาตัดสินใจออกสำรวจป่าต่อเพื่อหาจุดที่นักสำรวจเคยทำพิธีเขาหวังว่าจะหาคำตอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิญญาณเฝ้าป่าและความลับที่ซ่อนอยู่ เมื่อปรัชญาเดินลึกเข้าไปในป่าหมอกเริ่มหนาทึบขึ้นเรื่อยๆเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทุกทิศทางเสียงนั้นเหมือนจะคอยชักนำเขาไปยังจุดหนึ่งปรัชญาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังตามเขาอยู่แต่ทุกครั้งที่เขาหันกลับไปมองเขาก็ไม่พบอะไรเลย ในที่สุดเขามาถึงจุดที่นักสำรวจเคยทำพิธีมันเป็นลานเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงใต้แสงจันทร์ที่ส่องลงมาบางๆปรัชญาพบเครื่องหมายโบราณที่แกะสลักลงบนหินกลางลานเครื่องหมายเหล่านั้นดูเหมือนสัญลักษณ์ที่ใช้ในพิธีกรรมที่ถูกบันทึกไว้ในสมุดบันทึก ขณะที่เขากำลังสำรวจหินเหล่านั้นเสียงกระซิบเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆและเงาร่างลางๆของวิญญาณเฝ้าป่าก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นรอบๆตัวเขาพวกมันไม่เคลื่อนไหวแต่จ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาเศร้าและหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือ ปรัชญารู้ว่าตอนนี้เขาอาจเป็นคนเดียวที่จะสามารถช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ได้ ปรัชญายืนอยู่หน้าหินโบราณพร้อมกับสัญลักษณ์ที่แกะสลักไว้อย่างลึกลับขณะที่เขากวาดสายตามองไปรอบๆวิญญาณเฝ้าป่าที่ยังคงติดค้างอยู่ปรากฏขึ้นชัดเจนขึ้น พวกเขามองดูปรัชญาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความหวังราวกับว่าพวกเขารอคอยใครสักคนที่จะช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากคำสาปที่ยาวนาน ปรัชญาไม่สามารถทิ้งพวกเขาไว้เช่นนี้ได้แต่เขายังไม่แน่ใจว่าต้องทำอย่างไรถึงจะปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ได้เขากลับไปอ่านบันทึกที่พกติดตัวมาอีกครั้งบันทึกนั้นบอกถึงวิธีการทำพิธีกรรมเพื่อปลดปล่อยพลังวิญญาณแต่มันต้องใช้ความมุ่งมั่นและการเสียสละบางอย่าง ถ้าผมทำพิธีนี้สำเร็จพวกเขาจะได้รับการปลดปล่อยปรัชญาคิดในใจขณะที่เขาเริ่มทำความเข้าใจกับสิ่งที่จำเป็นต้องทำเขาเริ่มจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับพิธีพวกเครื่องรางและสัญลักษณ์โบราณต้องถูกวางไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องตามที่บันทึกระบุเอาไว้เสียงกระซิบของวิญญาณรอบตัวเขาเริ่มเงียบลงราวกับว่าพวกเขากำลังรอดูว่าปรัชญาจะสามารถทำพิธีได้สำเร็จหรือไม่ ลมเย็นพัดผ่านเข้ามาทำให้หมอกหนายิ่งทวีความหนาวเย็นมากขึ้นเรื่อยๆปรัชญารู้ว่าพิธีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการปลดปล่อยวิญญาณแต่ยังเกี่ยวข้องกับพลังที่เขาไม่อาจควบคุมได้ เมื่อทุกอย่างพร้อมปรัชญานั่งลงตรงกลางลานกว้างใต้แสงจันทร์ที่ส่องลงมาบางๆเขาเริ่มสวดมนต์ตามที่บันทึกได้บอกไว้เสียงของเขาเริ่มดังก้องในป่าและวิญญาณที่เคยเงียบงันก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ทันใดนั้นพลังบางอย่างเริ่มแผ่ซ่านออกมาจากพื้นดินหินโบราณที่อยู่ตรงหน้าปรัชญาเริ่มส่องแสงอ่อนๆราวกับว่ามันมีชีวิตพิธีกรรมใกล้จะสำเร็จแล้วแต่ปรัชญารู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะที่ปรัชญาทำพิธีกรรมอย่างต่อเนื่องแสงจากหินโบราณก็ส่องสว่างมากขึ้นเรื่อยๆหมอกที่ปกคลุมรอบๆตัวเขาคล้ายจะขยับและหมุนวนรอบๆลานกว้างอย่างช้าๆราวกับว่ามีพลังที่ไม่สามารถมองเห็นกำลังทำงานอยู่ความเงียบสงัดที่เคยมีในป่าเริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงของวิญญาณที่ค่อยๆปรากฏตัวมากขึ้นเรื่อยๆวิญญาณเหล่านั้นไม่ใช่แค่เฝ้าดูอีกต่อไปแต่พวกเขาค่อยๆเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ปรัชญามากขึ้นใบหน้าของพวกเขาแสดงออกถึงความรู้สึกหลากหลายทั้งความหวังความเศร้าและความโกรธที่ถูกกักขังมานานหลายปีบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ปรัชญารู้สึกได้ถึงพลังที่แผ่กระจายออกมาจากพิธีกรรมและร่างกายของเขาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเขารู้ว่าพิธีกรรมกำลังใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแต่เขาก็เริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากพลังที่เขาปลดปล่อยออกมา ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่านต้นไม้รอบลานและเสียงกรีดร้องของวิญญาณดังก้องในอากาศพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนหินโบราณที่ส่องแสงสว่างทวีความสว่างมากขึ้นจนแสงนั้นแทบจะปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ปรัชญาพยายามตั้งสติและสวดมนต์ต่อไปเขารู้ว่าพลังวิญญาณที่ถูกกักขังมานานกำลังถูกปลดปล่อยแต่เขายังไม่แน่ใจว่าการปลดปล่อยนี้จะนำมาซึ่งความสงบสุขหรืออันตรายที่มากกว่าเดิม ขณะที่เสียงของวิญญาณดังขึ้นเรื่อยๆวิญญาณหนึ่งที่เคยอยู่ในป่าแห่งนี้มายาวนานที่สุดก้าวออกมาและยืนอยู่ตรงหน้าปรัชญาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความหวังเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดว่า เจ้าคือผู้ที่สามารถทำให้ข้าหลุดพ้นได้ จงปลดปล่อยพวกเรา ทันใดนั้นแสงสว่างจากหินโบราณก็หยุดลงหมอกที่ปกคลุมป่าค่อยๆจางหายไปวิญญาณรอบๆตัวปรัชญาเริ่มจางหายไปทีละตัวทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่กลับคืนมาในป่าแห่งนี้ ปรัชญานั่งนิ่งอยู่ท่ามกลางลานที่กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งเขารู้ว่าพิธีกรรมได้เสร็จสมบูรณ์แล้วและวิญญาณทั้งหมดได้รับการปลดปล่อย หลังจากที่พิธีกรรมสำเร็จสมบูรณ์และวิญญาณที่เคยติดค้างอยู่ในป่าได้รับการปลดปล่อยปรัชญารู้สึกถึงความสงบเงียบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนบรรยากาศรอบๆตัวเขากลับสู่ความปกติหมอกที่เคยปกคลุมหนาทึบได้จางหายไปเผยให้เห็นท้องฟ้าสีดำที่เต็มไปด้วยดวงดาวแสงจันทร์อ่อนๆส่องผ่านยอดไม้และลานหินที่ปรัชญาทำพิธีกรรม เขานั่งนิ่งอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเสียงกระซิบที่เคยทำให้เขาหวาดกลัวตอนนี้ได้เงียบลงหมดสิ้นเหลือเพียงความสงบสุขที่ปกคลุมป่า แต่ในใจของปรัชญายังมีความรู้สึกแปลกๆความสงสัยที่ยังคงค้างคาอยู่เขาสงสัยว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นเพียงพอที่จะทำให้ป่าและวิญญาณที่นี่ได้รับความสงบสุขอย่างถาวรหรือไม่หรือยังมีความลับบางอย่างที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย ปรัชญาลุกขึ้นยืนมองไปที่หินโบราณที่เคยส่องแสง ตอนนี้มันได้ดับลงและกลับคืนสู่สภาพเดิมเขารู้สึกถึงความรับผิดชอบที่เขาได้ทำและรู้ว่าตนเองได้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นจากความทุกข์ทรมานที่ยาวนาน เขาเดินออกจากลานกว้างค่อยๆก้าวออกจากป่าที่เคยเต็มไปด้วยความลึกลับแม้ป่าจะกลับคืนสู่ความสงบแต่ความรู้สึกที่ป่าแห่งนี้เคยมีพลังวิญญาณที่ลึกลับก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของปรัชญา เมื่อเขามาถึงหมู่บ้านพระอาทิตย์เริ่มขึ้นที่ขอบฟ้าชาวบ้านที่เคยหวาดกลัวป่าเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบรรยากาศที่เคยหนาวเย็นและเต็มไปด้วยความน่ากลัวค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นความอบอุ่นและสว่างไสว ชาวบ้านเริ่มเข้าใจว่าปรัชญาได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และพวกเขาก็ขอบคุณเขาสำหรับการปลดปล่อยวิญญาณที่เคยเป็นผู้เฝ้าป่า หลังจากกลับมาถึงหมู่บ้านปรัชญารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแม้แต่บรรยากาศในหมู่บ้านเองก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดชาวบ้านเริ่มต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มและคำขอบคุณความตึงเครียดที่เคยมีเมื่อก่อนค่อยๆหายไป วันนั้น ในช่วงบ่ายปรัชญานั่งอยู่ที่ศาลาหมู่บ้านดวงอาทิตย์ส่องแสงอุ่นๆผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งอยู่รอบๆศาลา เขามองเห็นเด็กๆเล่นกันอย่างมีความสุขและผู้ใหญ่ที่นั่งพูดคุยกันอย่างรื่นเริง แต่ในใจของปรัชญาความสงบนี้ยังไม่สามารถลบล้างความรู้สึกบางอย่างที่เขายังคงมีอยู่เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับป่าที่เขาเคยอยู่และยังคงมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องค้นหา ในขณะที่เขานั่งอยู่ที่ศาลาชายแก่คนหนึ่งที่เคยเป็นหมอผีในหมู่บ้านเดินเข้ามาหาเขาชายแก่มีท่าทางที่สงบและน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ข้ารู้ว่าท่านได้ทำสิ่งที่สำคัญมากขอบใจมาก เขากล่าว แต่มีบางอย่างที่ยังคงติดค้างอยู่ในใจของท่านใช่ไหม ปรัชญาพยักหน้า ใช่ครับข้ารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์ข้าต้องการรู้ว่ามันคืออะไร ชายแก่ทำท่าทางลึกลับและบอกว่า สิ่งที่ท่านรู้สึกอาจเป็นความทรงจำที่ซ่อนเร้นในป่านั่น คือความลับที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ท่านช่วยปลดปล่อยข้าจะพาท่านไปที่ห้องสมุดโบราณของหมู่บ้านที่นั่นท่านอาจพบคำตอบที่ท่านค้นหา ปรัชญาตัดสินใจตามชายแก่ไปยังห้องสมุดโบราณ ซึ่งตั้งอยู่ที่มุมหนึ่งของหมู่บ้านในห้องสมุดนั้น เขาพบกับหนังสือโบราณและบันทึกที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านและป่า ขณะที่เขากำลังอ่านบันทึกเหล่านั้น เขาเริ่มเข้าใจถึงการเชื่อมโยงระหว่างป่ากับวิญญาณ และการกระทำที่เขาทำไปนั้น มีผลอย่างไรต่อประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน ภายในห้องสมุดโบราณปรัชญายังคงนั่งท่ามกลางหนังสือและคัมภีร์เก่าๆใจของเขามุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงที่ยังค้างคาอยู่เขาพลิกอ่านหน้าหนังสือเก่าอย่างใจใจใดใจจ่อข้อความในหนังสือเหล่านั้น เริ่มเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างหมู่บ้านป่าและวิญญาณที่เขาเพิ่งปลดปล่อย บันทึกเล่าถึงประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อนป่าแห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงป่าธรรมดา แต่เป็นที่กักขังวิญญาณของผู้คนที่ถูกสาปเพราะการกระทำในอดีตของพวกเขาการสาปนั้น เกิดจากการทรยศที่เคยเกิดขึ้นในช่วงสงครามผู้ที่ถูกสาปได้ถูกผูกพันกับป่า และไม่สามารถหลุดพ้นได้จนกว่าผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์จะทำพิธีกรรม ปลดปล่อยพวกเขา ปรัชญาเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวนี้กับสิ่งที่เขาเพิ่งทำการปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น ไม่ได้เป็นเพียงการปลดปล่อยความทุกข์ แต่เป็นการชดเชยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต ความจริงที่เขาค้นพบไม่ใช่เพียงแค่ความลึกลับของป่า แต่ยังเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่หมู่บ้านแห่งนี้เคยเผชิญหน้า ในบันทึกฉบับสุดท้ายปรัชญาได้พบข้อมูลที่น่าตกใจบันทึกบอกว่า ผู้ที่ปลดปล่อยวิญญาณจะต้องรับผิดชอบต่อความสมดุลของป่าและวิญญาณในอนาคต นั่นหมายความว่าปรัชญาอาจต้องเป็นผู้พิทักษ์ป่าและวิญญาณเหล่านั้น เขาต้องมั่นใจว่าความสงบสุขจะคงอยู่ตลอดไป เสียงเบาๆดังขึ้นจากข้างหลังปรัชญาหันไปเห็นชายแก่ที่เคยนำทางเขามายืนอยู่ชายแก่กล่าวด้วยน้ำเสียงเงียบสงบ ท่านได้ทำหน้าที่ที่สำคัญ แต่หน้าที่ของท่านยังไม่จบสิ้นท่านต้องปกป้องความสงบสุขที่ท่านได้ปลดปล่อย ปรัชญาพยักหน้าด้วยความเข้าใจตอนนี้ เขารู้แล้วว่าเขาไม่เพียงแค่ช่วยปลดปล่อยวิญญาณ แต่ยังต้องเป็นผู้รักษาความสงบและสมดุลของป่าแห่งนี้ หลังจากที่ปรัชญาได้รับรู้ถึงหน้าที่ที่เขาต้องแบกรับเขาเริ่มตระหนักว่าการเดินทางของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นการปลดปล่อยวิญญาณจากป่าไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบลงเขาต้องรักษาสมดุลระหว่างวิญญาณและหมู่บ้านเพื่อให้ความสงบสุขคงอยู่ เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นปรัชญาเดินกลับเข้าสู่ป่าที่เคยปกคลุมด้วยหมอกหนาแต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาสดใสแสงแดดส่องผ่านต้นไม้สูงสายลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ที่สั่นไหวป่าแห่งนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากการปลดปล่อยวิญญาณ แต่ในใจของปรัชญาเขารู้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่การปลดปล่อยวิญญาณเขาได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ของป่าแห่งนี้และมีหน้าที่ในการรักษาสมดุลระหว่างวิญญาณและหมู่บ้านเขาต้องมั่นใจว่าไม่มีใครจะทำให้วิญญาณต้องกลับมาทุกข์ทรมานอีก ในขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในป่าเขารู้สึกถึงพลังที่เงียบงันในป่ามันไม่ใช่พลังที่น่ากลัวอีกต่อไปแต่เป็นพลังแห่งความสงบสุขวิญญาณทั้งหมดที่เคยติดค้างอยู่ในป่าได้รับการปลดปล่อยแล้วและป่าแห่งนี้ได้กลายเป็นที่สงบสุขอีกครั้ง ปรัชญาเดินไปจนถึงจุดที่เขาเคยทำพิธีกรรมหินโบราณที่เคยส่องแสงสว่างตอนนี้กลับสงบลงราวกับว่ามันได้รับการพักผ่อนเขาหันมองรอบๆและรู้สึกถึงความเชื่อมโยงลึกซึ้งระหว่างตนเองกับป่าแห่งนี้ เขารู้ว่าวิญญาณจะไม่กลับมาอีกแล้วแต่เขาก็รู้ด้วยว่าหน้าที่ของเขาไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นเขาต้องคอยเฝ้าดูแลและปกป้องป่าแห่งนี้เพื่อให้ความสงบสุขยังคงอยู่ตลอดไป ปรัชญาเดินออกจากป่าพร้อมกับความรู้สึกภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นที่ใหม่หน้าที่ของเขาในฐานะผู้พิทักษ์แห่งป่าได้เริ่มขึ้นแล้ว และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาความสงบสุขนี้ให้ยั่งยืน